อันยองยองสวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันพุธเนาะเราก็อยู่กับเกม Onmyoji นั่นเองค่ะ ก็คือการอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji เนาะก่อนแรกก็ต้องขอขอบคุณคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่แปลในกลุ่ม Onmyoji Thailand ให้เราได้อ่านกันนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 27 ตุลานะคะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นมีอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่ามีการปรับ skill ชิกิมิตัวหนึ่งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าอย่างแรกนะคะ ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ Halloween Demon นะคะ Chance Up and shikigami Selectable นะคะขบวนร้อยอสูรแบบเลือกตัวได้นะคะ ระยะเวลากิจกรรมหลังอัปเดตวันที่ 27 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายนนะคะ ยนหรือเปล่า รายละเอียดกิจกรรมนะคะ ผู้เล่นสามารถเลือกชิกิมิที่ต้องการในขบวนร้อยอสูรก็คือที่ปาถั่วนะคะ รับสิทธิพิเศษฟรี และรับเพิ่มได้โดยการจ่ายหยกแดงนะคะ หรือหยกม่วง โดยจำนวนครั้งโบนัสที่เลือกชิกิมิที่ต้องการจะเป็นดังนี้ R S P S S R S R แล้วก็ R นะคะ เป็น 5 5 3 2 ตามลำดับนะคะ ใช้หยกแดงนะคะ แบบ gem เนาะ สามารถเลือกชิกิยามิที่ต้องการได้ 4 ครั้งต่อวัน ราคาของ gem สำหรับการเลือก SP SSR แล้วก็ SR แล้วก็ R นะคะ อยู่ที่ 25 25 15 แล้วก็ 10 ตามลำดับเนาะ ถ้าใช้แบบหยกม่วงนะคะ ก็คือหยกเติมเนาะ สามารถเลือกชิกิยามิที่ต้องการได้ 10 ครั้งต่อวัน ราคาของหยกม่วงนะคะสำหรับการเลือก SP SSR SR แล้วก็ R นะคะ อยู่ที่ 5 5 3 แล้วก็ 1 ตามลำดับเนาะสำหรับชิกิยามิที่เลือกปลาถั่วได้จะต้องเป็นตัวที่ผู้เล่นมีตัวละครหรือมีเศษอยู่แล้วเท่านั้นนะคะ ตัวที่ไม่มีเศษให้เลือกได้แก่เรียวเมง โบโตเกะนะคะ แล้วก็ชิกิยามิแลกสันเจ้า ตัวโคลาโบ แล้วก็ชิกิยามิระดับ N แล้วก็เมงเรกิ SP แล้วก็คาโช SP บายเมงเรกิอีนางเมงเลนะคะ เราเกลียดนางนะ แต่นะเราก็อยากได้ เอ๊ะ แต่เราก็สะใจที่นางไม่มาในนี้ คนจะได้ไม่มีกัน เอ๊ะ หรือยังไงนะ แต่ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ เพราะจะเอาไปเรียกแบนไง เพราะว่าถ้าไม่มีตัวก็แบนไม่ได้นะคะ เกมนี้งงมาก แล้วก็อ๋อปลาถั่วโอเคนะ ก็ feel แบบปลาปลาให้ครบเสร็จ อุ๊ย อันนี้น่าสนใจนะ กิจกรรมนี้ถือว่า เอ๊ะ ยังไงนะ บัตรปลาถั่วก็ยิ่งจะมีอยู่นะ อย่างที่2นะคะก็จะเป็น Demon Festival นะคะ เทศกาลปีศาจนั่นเองเนาะระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาถึงวันที่ 10 นะคะพยนะ ใน รายละเอียดกิจกรรมในช่วงเวลากิจกรรมนะคะ ผู้เล่นจะทำ quest ภารกิจให้ครบ 100 คะแนน EXP แต้มนะคะ และจะปลดล็อกของรางวัลหีบกล่องล่างนะคะ มีทั้งหมด 7 วันนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูในเกมอัปเดตได้ แต่ว่าก็คุณผู้ชมก็แปลไปอีกแล้วนะคะ เป็นกิจกรรม rerun ใช่ไหม ส่วนอย่างที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น SSR Onigiri New Special Limited Skin นะคะ เป็น skin ของน้องข้าวปั้นนะหยกม่วงนะ เป็นวางจำหน่ายในร้านค้า skin นะหลังอัปเดตวันที่ 17 ตุลา มีส่วนลด 40% จากราคาปกติ 230 หยกม่วงลดเหลือเพียง 138 หยกม่วงเท่านั้น ในสัปดาห์แรกที่วางจำหน่ายนะคะ อย่าพลาดไปซื้อกันนะคะทุกคนสาวกองค์นี้ทั้งหลาย ส่วนอย่างที่ 4 นะคะ ก็จะเป็น Fortune นะคะDiscount and Free Refresh in Soul Shop นะคะ rerun อีกแล้วหนึ่งงงมาก ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาถึงวันที่ 3 พยนะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็ในช่วงเวลากิจกรรมทุกๆวันมีโบนัสซื้อมิตวะ 10 ครั้งแรก ในร้านค้ามิตมะมีส่วนลดถึง 20% reset หน้าร้านค้ามิตมะ 30 ครั้งแรกฟรีนะคะ ฟรีไปเลยนะคะ และมาถึงในช่วงของการแก้ไขและปรับปรุงนะคะ 1 ก็คือเพิ่ม SP Voice m l e n g l e g i และ SP ฮานะลงใน Draft Duel แล้วนะคะอ๋อเพิ่มคอลเลกชันในการปรับปรุงหน้าตาใหม่ลงในคอมเมนต์ โอเคค่ะ 3 ก็เป็นแก้ไขข้อผิดพลาดปฏิทินกรอบฤดูของ Solar Team Special Frame นะคะวิอันนี้เหมือนจะมีเลย 4 นะคะ เพิ่มแสงชิกิมิ SSR นะคะยูกิเข้าไปเนาะแล้วก็ 5 นะคะ ปรับปรุงโมเดล skin ของ skin เมโลดี้เมโลดินนะคะเมโลเดียนนะคะของ คินาระนะคะอ๋อ skin พาใช่ไหม แล้วก็ปรับปรุง skill ชิกิยามินี่ไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยนะคะ SSR ชิกิกามุเรนนะคะ พี่เรนของเรานะ มาปรับอะไรบ้างเห็นเขาว่าปรับโหดมากนะ ก็มาฆ่าได้หลายทีมอยู่นะ ทีม feel แบบ ไม่รู้อ่านก่อน skill 2นะคะ โล่ลมนะคะ Wind Amulet Protect นะคะ ลดการใช้ไฟนะคะ จากเดิมใช้ 3 ลูกเหลือแค่ 2 ไฟเนาะ และระยะเวลา cooldown เหลือ 1 turn นะ ผลของ skill ถูกปรับเป็นทำให้เป้าหมายที่เป็นพันธมิตรได้รับการป้องกันสายลม ซึ่งสามารถดูดซับความเสียหายได้ถึง 16% จากพลังชีวิตสูงสุดเป็นเวลา 2 รอบ เมื่อโล่ลมหายไปจะสร้างความเสียหาย 12% ให้กับพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของฝั่งตรงข้าม เลเวล 2 เพิ่มการดูดซับของโล่สายลมเป็น 20% นะคะ แล้วก็เมื่อโล่สายลมนะคะหายไปจะลดแถบ turn ของศัตรูทั้งหมด 20% เพิ่มโอกาสเกิดเอฟเฟกต์เดียว เมื่อร่ายใส่เพื่อนที่เป็นพันธมิตร และเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดได้ โดยไม่ต้องเสียลูกไฟ ฮะ เพิ่มโอกาสเดี่ยวเมื่อร่ายใส่เพื่อนที่เป็นพันธมิตรจะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุด โดยไม่ต้องเสียลูกไฟ อันนี้หมายถึงแบบว่าใส่ให้กับตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดปะ โดยไม่ต้องเสียไฟนะคะ 5 เมื่อมีโล่ลมนะคะ ทุกครั้งที่เป้าหมายได้รับ debuff หรือ CC จะลด turn 5% และแถบศัตรูจะทำงานได้ถึง 3 ครั้งต่อรอบนะคะ เมื่อมีโล่ลมทุกครั้งที่เป้าหมายได้รับ CC จะลดแถบ turn ของศัตรูและทำงานได้ถึง 3 ครั้งต่อ 1 รอบ โอ้ 15% ใช่ไหมถ้าตัวที่ใส่โล่โดน CC หรือว่า debuff หนักๆนะคะ ก็จะลดแถบ turn ของศัตรูไปเลยนะ โอเค โอ้นี่ซีอุ๊ย ความหวังของทีมถึกมาแล้ว แต่ว่ามันก็ speed อยู่นี่หว่า หรือว่า speed วะ ไม่ มีโล่ก็ต้องถึกอยู่แล้ว อ่ะ skill 3นะคะ Wind Shield นะคะ อ่ะ อันนั้น protect อันนี้ shield อ่ะงงเวอร์ อ่ะ ผลของ skill ถูกปรับเป็นนะคะทำให้พันธมิตรทั้งหมดได้รับพรแห่งสายลมนะคะ สามารถดูดซับความเสียหาย 12%จากพลังชีวิตสูงสุด และโบนัสพลังโจมตี ATK เป็น 10% และผลต้านทานสถานะ 15% เป็นเวลา 2 turn อันนี้ดี อันนี้เลิศ นางคางุยะจันเลเวล2นะคะ การดูดซับความเสียหายจะเป็น 15% เลเวล3ก็เป็น 18% นะคะ และเลเวล4เมื่อร่าย skill ซ้ำให้กับพันธมิตรที่มีพรแห่งสายลมนะคะ จะได้รับโบนัสพลังโจมตี 20%และต้านทานเอฟเฟกต์ 30% เป็นเวลา 1 รอบโอ้โหลดอันนี้ต้านอวตารดีไทฉะนะคะ ถ้ามันไม่ใส่แม่นมาก็คือบูดอยู่ เมื่อร่าย skill ซ้ำให้กับพันธมิตรที่มีพรแห่งสายลม จะฟื้นฟู พลังชีวิต 80% ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ในแถบโล่ ผลเอฟเฟกต์โล่สามารถดูดซับความเสียหายจำนวนได้โดยไม่สามารถถูกทำลายได้ล้างไม่ได้หรอยัดเข้ เลิศ เลิศนะคะ ปรับใหม่ครั้งนี้พี่เขากลับมาแล้วนะคะ หรือเปล่ากลับมาแล้วนะคะ น่าจะกลับมาแล้วเก่งมากนะ skill 2ที่ปรับมาก็คือช่วยในเรื่องของการ protect เนาะแล้วก็ ทำ damage ได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถลด turn คู่แข่งได้อีก ถือว่าเก๋ปั่นป่วนเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ skill 3ที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นการ support ทีมได้อย่างดีนะคะ มีโล่ที่กัน damage นะ มี buff โจมตี buff ต้านสถานะนะคะ ที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะ ฉันรู้สึกว่าอย่างนั้นเด้ แล้วก็มี heal ด้วย ถือว่าเก๋ แต่คิดว่าปรับมาอุ๊ยทีมถึกแน่นอนเปล่า เอาไปใส่ทีม speed จ้า อีทีม speed มันแข็งแกร่งอีกแล้วนะคะทุกคน อีพวกทีม speed นะร้ายกาจยิ่งหนัก ก็คืออะไรเปิดมาก็ speed เปิดโลแล้วทีมถึกก็คือ เอาอะไรไปตีก่อนหนึ่ง ก็คือตีตายเองหนึ่ง งงสรุปแล้ว ความหวังของทีมถึกก็คือเท่าไหร่ บูด <laughs> บูดแล้วหนึ่งล่าสุดงงมากเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม rerun สักหน่อยนะคะ ก็คือ Demon Festival เนาะเทศกาลปีศาจนะคะ ก็มาวันที่ 17 ตุลานี้นะคะ ถึงวันที่ 10 พยเนาะก็ทำ quest เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่ามี quest อะไรบ้างนะ คุณพิพงศ์เขาก็แปลได้นะคะ ก็สามารถมาหาอ่านได้เนาะถ้าใครยังไม่รู้ว่า ภาษาปากีสมันแปลว่าอย่างนะอีก็มาดูที่เขาแปลได้เด้อ ก็จะมี quest นะภารกิจรายวันก็จะมีลงสำรวจ1ครั้งเนาะลง Duel Battle ครั้งหนึ่งลง Demon Encounter 1ครั้งปาถั่วครั้งหนึ่งแล้วก็อัญเชิญชิเกมิ1ครั้งนะคะ แล้วก็เติมหยกม่วง1ครั้งเนาะคะแนนก็จะเป็นไล่เลี่ยลงมา 20 คะแนนหมดยกเว้นใช้หยกม่วงนะคะ 30 คะแนนนะคะ รางวัลสะสม EXP เนาะ ก็ 30 แต้มได้หยกทอง 10 อัน ฮะ 10 อันนี้เหรอ 80 ได้ 10 อ่ะ 100 ได้ 10 1,300 ได้ยันฟ้า1เลิศ number one อยู่นะ ฉันทำมาเพื่อแค่นี้เองเหรอ มีเปิดหีบด้วยนะวันที่1นี่ก็จะได้ชูชี50 วันที่2ได้50,000ทอง วันที่3ได้ดารุมะขาว3ดาว แล้วก็วันที่4ได้50หยกแดง วันที่5ได้ยันฟ้า1วันที่6กเกตทอง50แล้วก็เศษดารุมะดำ5ทำไมไม่เศษดารุมะดำ5วันทั้งหมด7วันไปเลยนะโอเค number one number ใจ ประมาณนี้นะคะ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับปีศาจเฉานะคะเป็นภาษา <laughs> ประมาณนี้เห็นเขาบอกว่ามีคอมเมนต์อะไรอีกนะเมื่อกี้ อ๋อในการปรับปรุงอันนี้หรอ อันนี้คือหน้าอะไรอ่ะ นั่นอะไรไม่เคยมาเลยอ่ะ งงอยู่ meta เลนบวกยามาอะ meta เลนบวกยามาอีกหนึ่ง ก็คือทีม speed อีกแล้วลูก บูดต้มเล้งไม่ไหวแล้วฉันเบื่อจริงๆเลยกับการโอย speed ของเกมนี้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะเซิร์ฟ test ข้อมูลเหรอ Uber เหรอ โอ้ยน่ารักน้องน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ ฮะเอ็นมุเหรอ อุ้ยน้องน่ารัก น่ารักน้องน่ารักนะคะทุกคนนี่เลยไม่รู้นะคะไม่เกี่ยวกับเราเนาะ อาจจะมาดู preview skin พี่เขาสักหน่อยละกัน ก็โดดยิงไปเลยจ้า อุ้ยอาชูล่าเหรออ๋อไม่ใช่ <laughs> ดูออกเลยนะว่าเอ๊ะดูออกเลยนะว่าก๊อปตัวใครแล้วตัดหัวใครมาใส่เอ๊ะยังไงนะ
源頼通。
เอ๊ะดูออกเลยนะ อาชูล่าจริงๆ
俺と交わした契約を忘れるな。
อาชูล่าถือดาบแล้วเหรอ <laughs> ใช่ ตัดหัวใครมาใส่วะดะ ก็แค่ตัดหัวโอนี้มาไงแล้วก็อะไร ปรับสีขาว ปรับตัวให้สีขาวปรับขนาดอกลงเล็กดึงอะไรแบบนี้
一振りの刀。これがこの俺だ。
มันเห็นเหมือนกันจริงๆนะ
おい、これ以上俺をからかう。
มีสแตนด้วยแฮะ
俺の角に変わるんじゃない。
ขายเก่งนะบัฟหน่อยหนึ่ง
痛みがあれば俺は戦える。
มันฆ่าใครไม่ตายเนี่ยเห็นไหม
試練一戦。
มันฆ่าใครไม่ตายเลยเนี่ยจังหวะนี้
一撃必殺、思い知れ。
เลยจ้า อุ้ยสวย ด้านล่างมีสิงโตด้วย
ことはない。
โอ้สแตนไปฟันด้วยแฮะ
国を散らん。
ขนนกว่ะสั้น สวยนะ
切りたいものは切ればいいんだ。
เก๋ๆ อันนี้อะไรอ่ะ skill 1 skill 2 skill 3มันตีเยอะจัง น่าจะ skill 1นะ อุโมจิ Onmyoji นะคะ นี่ลาย skin น้องเหรอแวะสักหน่อยไหมทุกคน มันใหญ่โตโมโหลานขนาดนั้นล่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เอางุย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 ฉันชอบนกนะ I love it love it so much งงแล้วหนึ่งก็คืออาชูล่าแล้วหนึ่ง เนี่ยเปิดมาคือดิดนิ้วนะคะแปะ ฉันว่าใช่ ใช่เลยเดี๋ยวคือแค่ตรงนี้ก็คืออาชูราแล้วนะ จบแล้วก็หัวก็คืองงว่าเป็นใครนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนั้นนะสำหรับคลิปนะคะ อัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 27 ตุลาก็มีประมาณเท่านี้เนาะ มีปรับพี่เล่นเข้ามาแล้วก็ไอกิจกรรมให้เรามาเล่นกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าเกมไปเล่นกันด้วยนะ คอนเทนต์ก็รอตัวใหม่พี่กระทะกับนางหมูดำมานะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าเพียงเท่านี้เนาะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง